ครับขอสวัสดีนะครับ นี่ วันนี้เดี๋ยวพาไปจับปูจวานะครับ หรือที่เรียกภาษาไทยว่าปูหินหรือเปล่า น่าจะปูหินนะครับ ดูทางที่เราเดินมานะครับนี่ หอบ แต่ยังไงก็รอ ชมกันคืนนี้นะครับแต่น่าจะไปอีกไกลนะครับ โอเคครับ ครับเจอแล้วนะครับ ตัวที่เราตามหานะครับนี่ ครับ ปูจวาครับ ครับ สองตัวนะครับนี่ที่จะติดกันนะครับ ได้แล้วครับสองตัวครับ สองตัวแล้วครับวันนี้ อยู่ติดกันเลยครับ ลุยต่อครับ โอกาสตั้งดูนะครับ นี่คีย์บอร์ดเนี่ยนะ <laughs> นี่ครับ ตัวที่เราตามหานะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะครับตอนนี้ กำลังออกใหม่ๆครับ ครับลุยกันต่อครับ อ๋อครับคืนนี้จะได้กี่ตัวครับคืนนี้ ตอนนี้ได้4ตัวแล้วนะครับ ระยะปากกลางอยู่ครับ
อะไร
นี่ละ นี่ครับอยู่ข้างในนี่อีกตัวนะครับนี่ เกะเราเกะ พี่ชายยืมมีดกันมั้ง ใช่ยากเลย ไม่ใช่ครับ
ดึงเลย เอาละ หลุด เข้าหูวะเนี่ย
หลุดนะครับตัวนี้
ไอ้ตัว
เข้าหูเลยครับ ครับแก้มือใหม่ครับ ตัวตะกี้หลุดนะครับพอ
คนนะ คนนะ
หันนะครับ นี่ตัวน้อยอยู่นะครับนี่ นี่นะครับ ตัวน้อยอยู่ครับ โอเคนะครับ ลุยกันต่อครับ ว่ารอลุ้นกันครับ คืนนี้จะได้กี่ตัวคืนนี้ นี่ครับ ก็แอมตัวนะครับนี่ โอ้ย นี่นะครับ นี่ตัวน้อยอยู่นะครับนี่ โอเคครับ ให้เขาว่านี่ตัวนะครับนี่ เนาะ ไป โอ้ นี่ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยนี่ฮ้องว่าจะใดนะครับ คนเมืองนี่ฮ้องปู๋จวานะครับนี่ หลายตัวนะครับนี่ โอเคครับ ลุยต่อครับ
ถ่ายกันเลยซะ
เนี่ย โอ้ จ้างรู้เด้อ ผมรู้เฮ้ย นี่นะครับ แดงเลยครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ โอ๊ะ เกือบ <laughs> โอเคครับ ลุยต่อครับ
ได้เลย
นี่ครับ รถมาตัวนะครับนี่ โอ๊ย นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ โอเคครับ โอ้โห เข้าท่าอยู่ครับคืนนี้ นี่นะครับ ปู๋ตี้เฮาไปหาตะคืนนะครับ ตางบ้านผมฮ้องปู๋จวานะครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าคนไทยเปิ้นฮ้องปู๋หยังนะครับ นี่ความจริงได้นักกว่านี้นะครับ แต่แบ่งหื้ออ้ายเขาไปตะคืนนะครับ ก็เลยเอามาหกเจ็ดตั๋วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอแหมสักเดือนป๋ายนะครับ สักเดือน เดือนป๋ายเนี่ย เดี๋ยวปาไปซ่อมใหม่ครับ <coughs> อันนี้ตั๋วน้อยอยู่ครับ <coughs> โอเคนะครับ จะใดก็ขอฝากคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ